เดี๋ยววันนี้บ้านกลางทุ่งเราก็มีอะไรคืบหน้าเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะก่อซิงค์แล้วนะครับ พรุ่งนี้ก็จะก่อซิงค์นะครับผม นี่คือซิงค์ ติดตั้งประตูติดตั้งอะไรไว้แล้วนะครับพรุ่งนี้ก็ก่อ ปูกระเบื้อง60คูณเมตร ใช่ไหม
10 เมตร 20
60 เมตร 20นะครับผม
มัน4แผ่น
สีอะไร
สีดำ
สีดำนะครับส่วนมากเขาตอนช่วงนี้เขานิยมสีดำกัน นะซิงค์ ก็พรุ่งนี้ก็ได้ก่อนะครับพรุ่งนี้ได้ก่อ ปิด ก็จะดูสวยงามอีกแบบ อนาคตผมว่าตรงนี้อาจจะมีที่กั้นอีกนะครับ อาจจะมีที่กั้นเพื่อกลัวถ้าแขกเข็นครัวนะครับ ข้างหน้าก็เสร็จแล้วนะครับข้างหน้าเสร็จแล้วรางน้ำ แอบสองที่ รางน้ำไหลลงซ้ายขวาด้วยท่อ PVC 3 หน ต่อลงมา ไอ้3 นิ้วไม่ใช่3 หน ท่อ3 นิ้ว
หาซื้อบ่ได้แล้วบ้าน
หาซื้อยากครับท่อ3 นิ้วเนี่ยหาซื้อยาก แต่ก่อนไอ้โครงการน้ำประปาบ้านเราก็ท่อ3 นิ้วนี่แหละพอแตกมาหาซื้ออะไรไม่ได้ต้องไปสุรินทร์ครับต้องไปสุรินทร์ ต้องเข้าตัวเมือง ระบบไฟแจ้งไปยังว่าจะเอาเสามาลง
เขามาเช็คแล้ว6ต้น6หรือ5ต้นนี่แหละ
6 ต้น5 ต้นอ๋อ
เขาลงยางทีดีกัน
แสดงว่าอย่างทีเพราะปกติมันต้อง25 เมตร25 เมตรก็เต็มที่ก็3 ต้น
เอามือนั้นเขาเอามวน อันนั้นนี่มากิ่ง
เหรอ
เขาว่า5ต้น
โอ้ย5 ต้นมันต้องเลยไปนู่นหรือเปล่า
บอลนี่เขาลงแค่ทอยเองนี่
เหรอ
เขาบอกว่ามองเนี่ยมุมนี่ไม่ดอกทอ
อ๋อสายไฟจะลงไอเสาไฟเขาการไฟฟ้ามันดูบอกว่าลง5
บอก
ต้นระยะทางแค่ไม่ถึง100 เมตรนะครับผม
เมตร31เขาลงแสดงว่าเขาลงยางที
แสดงว่าเขาลงอย่างถี่ครับลง15 เมตรมั้ง15 เมตรถึงได้6 ต้นนะครับผม การไฟฟ้า
อีกคือจากมุมนี้ไปวัดจากต้นเองเนาะ
ปกติ
2 3ต้น
3 ต้นครับปก
มันกับพวกกันเองเลย
ติ3 ต้นมันก็โอเคอยู่3 ต้น4 ต้นนี้ก็ถือว่าไม่อันนี้นะครับ
นี่เขาว่าหาต้น
เราก็เตรียมสายไฟไว้เรียบร้อยแล้วนะครับคอยดู แต่เราก็ขาดการไฟฟ้าไม่ได้หรอกครับเพราะว่าการไฟฟ้าเขามากิ้งมาเดินนะครับเพราะว่าเป็นสิทธิ์ของการไฟฟ้าเขาที่เขาจะลงเสาให้เรา
แม่นแล้วแต่เขานั่นงบของเขา นั่นมันงบเขาเนาะ
นะครับ สำหรับวันนี้แม่ครัวก็ทำอะไรกินไม่รู้นะครับ สงสัยเป็นแกงแกะ นะครับผม แกงแกะก็คือแกงสั่งมาแล้วก็มาแกะ
แกะ
ตอนแรกผมก็งงว่าแกงแกะอู้ใครเลี้ยงแกะขายทำแกงที่ไหนได้เขาแกงถุงเนาะครับเนาะ
แล้วก็มาเก็บ
แกงถุงแล้วมาแกะโอ้เพิ่งเข้าใจ นะครับโอเคครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อซิงค์พรุ่งนี้ก่อซิงค์นะครับผมวันนี้ก็ทำรางน้ำทำหลังคา แล้วก็เหลือไอ้ บุกันร้อนเนาะ แล้วก็ทำฝ้าทำอะไรเนาะครับเนาะ
จะทำฝ้า
เดี๋ยวค่อย
ฝ้าน่าจะ
ติดตามตอนต่อไปครับผม สำหรับบ้านกลางทุ่งของเรา200,000 ปลายๆนะครับ200,000 ปลายๆนะครับ อุปกรณ์ซื้อมาครบทุกอย่างแล้วครับ ที่นอนหมอนมุ้งแอร์นะครับนี่คือรวมหมดแล้วนะครับผมรวมหมดแล้ว ขอบคุณครับขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ